เนาะเว้ยงูบ่ <laughs> โอ้เท่างูอัน อันเทียง <laughs> งูตะเหป้าพี่น้อง โอ้ทุตัวใหญ่แห้งเลยเว้ยเป็นตาญาติ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อบดสุขุสุคนเนาะเมื่อนี้ บาววิต้า พาทุกคนไป ยามมองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อนี้อ่าเมื่อคืนนี้เนาะเพราะว่าน้ำ ฝนตกฝนตกมาแห้งเนาะแล้วก็พอเพิ่นไป ใส่มองไว้สองดางเนาะพาทุกคนไปยามมองนำกันทุกคนเพราะว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นหลายแล้วเนาะ ตอนนี้สิไปยามมองกับพ่อเพิ่นสองคนว่าติดตามนำกันว่าสิมาว่าทุกคนเพราะว่า อ่า ตอนนี้ก็เวลาสามสี่โมงแรงแล้วเนาะใส่ไว้ก็หลายชั่วโมงเติบแล้วว่ามันสิถือสิมานบ่เนาะทุกคน เอาติดตามนำกันเลยทุกคน น้ำก็สิไหลเข้าหน้าประมาณนี้เนาะ เริ่มสิท่วมพวกเขาแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้านี่ได้ไปใส่มองไว้ วันนี้เราไปยามเบิ่งตอนแรง นั่นไปก็พอเนาะ น้ำ มากเต็มที่เลย เอาถ้า ถ้าเบิ่งหับโซ่นำกันทุกคนว่าสิมานบ่เนาะปลามองเฮามื้อนี้ เพราะว่า เฮาก็ ครั้งแรกเนาะที่ว่าเห็นน้ำมากเต็ม เดินแล้วว่าให้หน้าไหลเข่าท่วมเข่าเนาะก็ได้ว่าครั้งแรกน้ำเฮาก็มาเนาะในรอบปีนี้ ฮู้ว่าปลามันสิขึ้นมาหลายบ่ เอาไปติดตามกันเลยทุกคน มาฮอดแล้วทุกคน ตอนนี้เรามาฮอดบอลใส่มองดังทับอิดเนาะเว้ยงูบ่ <laughs> โอ้เท่างูอัน อันเทียง <laughs>
โอ้
งูตะเหป้าพี่น้อง โอ้ทุตัวใหญ่แห้งเลยเว้ยเป็นตาญาติ กี่เหอะมาเนาะเพราะว่าน้ำท่วมมานี่ อ่าพี่น้อง เริ่มมาเริ่มเก็บปลาทำกันนี่อันนี้มัน ปลาปลาสอยเนาะปลาสอยปลานั่น เอาปิดไปเลย ให้พอเก็บเนาะ เลาะยามฮื้อขี้เหอะไปก่อน ขี้เหอะมันหลายอันขี้เหงื่อมันหลาย คันวันอันนั้นมันก็ถือเนาะทุกคนปลาว่าปลามันก็ทางขึ้นเนาะ ปูนบักไกลๆพูนเนาะ
โอ้คือหลายโตแท้ละ
ปลาโถตัวนั้นก็ตัวบางใหญ่พี่น้องปลาโถงูแต่เหมาถือมองเนาะ ปลาเข่งก็กำลังอันนั้น ว้าถูกงูตาแหสองตัวแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่
ว้าถูกตัวใหญ่แห้งทุกคน เอ้ย
พอเราบอกกินบ่นี่
บัก
เดี๋ยวมันสปิ้งอยู่เนาะ
อัน หมออำแล้วมันมามันสิกินเนาะ
เออเอามาให้มันเนี่ย
อุ้ยเช้าได้บุกญาติ
สองตัวบุกไง
ว้าตัวใหญ่ทุกคน
กินไม่ได้มันจะมากินปลา
งูตาแหเนาะพอดีลอยขวบด้วยมากินปลาในมองนี่ประมาณนี้แหละ ว้าตัวใหญ่แห้งเลย
หาอยู่นี่ก่อนแล้ว
อ่ะ ก็ถือไปเรื่อยๆเนาะมันเป็นประเภทปลาสอยอันนี้ก็เอิ้นว่ามองมองสองเนาะ แดดก็กำลัง เริ่มลงดิน สองตัวแล้วพองู
ปลาที่นี่นะ
งูตาเหเนาะ
อ๋อ
ปะ
งูกินหัว ปลาอันนี้มันขาดหัวไข่
ไปเรื่อยๆทุกคนนี่อันนี้มัน ปลาเค็ง ปลาเค็งปลาปลาซิวอ้าวบ้านเราเอิ้นปลาซิวอ้าวอันนี้ก็ปลาปลาสอย
อ้าวอ้าวอ้าวกระโดดอยู่นี่
อ้าวได้ปลาซิวอ้าวนี่
เออตัวใหญ่
อืมปลาซิวใหญ่ อ่าทุกน้ำก็พอดีเพียงอันแอวทุกคน นี่โอ้กระมานอยู่เด้นี่ นี่ทุกคน ก็พอได้ปิ้งเนาะสำหรับดางทำอิฐ
เอามือเข้าเนี่ยเอามือเข้าไปถือโอ้โหมือปลา
พอดีแล้วแรงด่างทำอิฐเนาะพอดีปิ้งปิ้งหนึ่ง โอ้ปลาเข่งทุกคน
โอ้ปลาเข็งถือเนาะ
ปลาเข่งอันแต่ยังบ่ทันละใหญ่เนาะ
แต่ก็ปลาเข็งนี่มัน มองสามเนาะครับ
โอ้ปลาอันเข่งอันถึง ถือว่าสุดนี้เนาะทุกคนอันมองอันด่างครับอิฐถ้าไปเบิ่งด่างที่สองว่ามันสิมานบ่เนาะเพราะว่าอยู่ทางลุมพุ่นเห็นบ่ เพิ่นใส่ ด่างที่สองทุกคนมาลุ้นนำกันสิมานอยู่บ่มื้อนี้ น้ำก็หลายแท้หลายว่าโอ้โห
มาเป็นโตแล้วมายาม
ได้ตัวหนึ่ง ปลาสอย ได้ปลาสอยตัวหนึ่ง
ประมาณเมาหนึ่งนะ
อันนี้เป็นด่างที่สองแล้วทุกคน น้ำก็กว้างแห้งขนาดผม อันนี้เป็น เดินบ่อเนาะเดิน ปลาได้ทุกคนอันนี้เขาเอิ้นปลาเพียงนี่
ว่าซอยใหญ่แต่ซอย
ปลาสอยบ่ ปลาสอยสองตัวแล้วดังนี่เอาสินับเบิ่งได้จักตัว
มาสองเมาเลยติ
เอ๊ะสามตัวปลาเข็ง <laughs> พอดีทอดเนาะพอดีทอด สามตัวแล้ว ด่างที่สอง
โอ้ คนจะถูกปลาหรือ คนถูกปลาหรือเปล่า
มื่นเช้า ปลากระนองมา
นี่ตัว
เอ๊ะ สี่ตัว ตัวที่สี่ทุกคน ตัวที่สี่ เป็นปลาสร้อย ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าดูปลาซิวอ้าว โอ้ไข่เต็มท้องเลย
เห็น นี่ถึงตัวนี้ บีบไข่มาออกวะ โอ้หลบไปเรื่อย
ตัวที่หก หกโต
ธรรมดาปลาเลยข้าติดไป
มันไปละขึ้นเมื่ออื่นมันขึ้น
ปลายังบุกขึ้นนี่เลย
ปลายังอยู่ของกำลังมา
ตัวนี้
อันนี้ ตัวเจ็ดตัวใกล้ๆกันมีแต่ตัวไข่ปลายังไข่เนาะ ได้อยู่บ่ปิ้ง
อ๋อได้อยู่แล้ว
ไข่บุงดู
เด้
มองสองดางโอ้พอดีปิ้งหนึ่งทุกคน พอดีปิ้งหนึ่ง
โอ้ปลาได้ปิงอันนี้
พอดีได้แรงหนึ่งไปเดินทางกลับบ้าน โอ้ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแต่ยามมองแล้วเนาะทุกคน ก็ถือว่าได้เดินทางกลับก็ถือว่ามื้อนี้ได้พ่อปิ้งเนาะ ก็ได้พอปิ้งได้พอกินแหละปลามองมานี่ ก็ถือว่า มันบ่ค่อยถือกเนาะเพราะว่ามื้อนี้ น้ำมันขึ้นแห้งเนาะ น้ำมันขึ้นแห้งมัน เลยมันเฮ็ดให้มองนะบ่ถึงพื้นแล้วก็ถึงว่าปลามันยังบ่พันละขึ้นแน่เนาะก็เริ่มบ่ถือกปานใดก็ไม่ได้ว่า อ่าจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ขอขอบคุณขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามและหับเบิ่งหับชมเนาะ ก็ฝาก ทุกคนติดตาม เนาะ ช่องเบาเบต้า Channel ต่อไปเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน สบายดี